ถ้าพูดถึงสถานที่ชมทะเลหมอกสวยติดอันดับต้นๆของประเทศไทย ต้องยกให้กับภูทับเบิก ซึ่งเป็นยอดเขาที่สูงที่สุดของจังหวัดเพชรบูรณ์ค่ะ ภูทับเบิกตั้งอยู่ที่บ้านทับเบิก ตำบลวังตาล อำเภอหล่มเก่า จังหวัดเพชรบูรณ์ โดยอยู่ห่างจากอำเภอหล่มเก่า 40 กิโลเมตร หรือห่างจากตัวจังหวัดเพชรบูรณ์ 97 กิโลเมตรค่ะ นอกจากความโดดเด่นเรื่องจุดชมวิวทะเลหมอกที่สวยที่สุดแล้ว ที่นี่ยังมีแปลงผักกะหล่ำปีอยู่หลายพันไร่ ปลูกโดยชาวเขาเผ่าม้ง หากเรามองไกลๆก็จะเห็นภาพกะหล่ำปีที่สวยสดงดงามทีเดียวค่ะ สวัสดีค่ะ Sui Thanyarat ค่ะ วันนี้สุยมากอดทะเลหมอกค่ะ ฟอกปอดสูดอากาศให้เต็มที่เลยค่ะที่ภูทับเบิกค่ะ ภูทับเบิกตั้งอยู่อำเภอหล่มเก่าจังหวัดเพชรบูรณ์ ภูมิประเทศมีความงดงามตามธรรมชาติ ด้วยความที่เป็นยอดเขาสูงถึง 1,768 เมตรจากระดับน้ำทะเล โดยเป็นยอดเขาที่สูงที่สุดของจังหวัดเพชรบูรณ์ ส่งผลให้ที่นี่อากาศเย็นสบายทั้งปี ที่นี่มีจุดชมทะเลหมอกที่สวยงามและอลังการ มีสายหมอกคลอเคลียตามไหล่เขา จุดชมทะเลหมอกสามารถชมได้แทบทุกจุดค่ะ สุยขอแชร์เกี่ยวกับชาวเขาเผ่าม้งค่ะ ม้งเป็นกลุ่มชาติพันธุ์ในภูเขาของเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ และมีประวัติศาสตร์อันยาวนาน ชาวม้งอพยพลงมาทางใต้ เนื่องจากสถานการณ์ที่ไม่สงบทางการเมือง และหาพื้นที่ที่เหมาะสมสำหรับการเพาะปลูก ปัจจุบันชาวม้งอาศัยอยู่ในประเทศจีน ไทย เวียดนาม ลาว และสหรัฐอเมริกาค่ะ โดยชุมชนชาวม้งที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทย อยู่ที่ตำบลเข็กน้อย อำเภอเขาค้อ จังหวัดเพชรบูรณ์ค่ะ สำหรับในประเทศไทย คำว่าแม้วเป็นคำที่เรียกไม่สุภาพในกลุ่มของคนม้ง ชาวม้งโดยส่วนใหญ่ไม่ชอบให้เรียกว่าแม้ว โดยถือว่าเป็นการดูถูกเหยียดหยามค่ะ สำหรับที่พักบนภูทับเบิก บรรยากาศดีมากๆ มีทั้งลานกว้างๆให้กางเต็นท์นอนชมดาวตอนดึก ในตอนกลางคืน ถ้ามองจากภูทับเบิกลงไปที่ด้านล่างจะเห็นแสงไฟจากบ้านเรือนในอำเภอหล่มสัก ที่อยู่ด้านล่างค่ะ สว่างระยิบระยับคล้ายกับดาวบนท้องฟ้า บางคนเรียกว่า ดาวบนดิน ดังคำกล่าวที่ว่า นอนทับเบิก สัมผัสความหนาว ดูดาวบนดิน หรือจะพักแบบบ้านพักก็มีนะคะ ชมวิวทะเลหมอกในยามเช้า จิบกาแฟร้อนๆไปพลาง อะไรจะฟินขนาดนั้นคะ มาภูทับเบิก นอกจากจะคิดถึงความหนาวเย็นและทะเลหมอกแล้ว อย่าลืมแวะชมกะหล่ำปีลูกกลมๆโตๆนะคะ
Okay.
กะหล่ำปลีที่นี่ปลูกโดยชาวเขาเผ่าม้งค่ะ และบริเวณไร่กะหล่ำปียังมีเต็นท์บริการของวิสาหกิจชุมชนหมู่บ้านทับเบิก สะดวกสบายมากค่ะ บริเวณหอวัดอุณหภูมิจะเป็นจุดชมวิวสูงสุดของที่นี่ค่ะ ชื่อภูทับเบิกมาจากชื่อหมู่บ้านม้งทับเบิกซึ่งอยู่ในบริเวณนั้นค่ะ สาเหตุที่ภูทับเบิกมีอากาศเย็นตลอดปี เนื่องจากร่องลมเย็นจากเทือกเขาหิมาลัย และอยู่บนที่สูงค่ะ คืนนี้สุจะนอนคว้าดาวที่นี่นะคะ มานับดาวด้วยกันเลยค่ะ นอกจากช่วงหน้าหนาวที่เราจะได้กอดทะเลหมอกอย่างจุใจแล้ว ความ Amazing ของภูทับเบิกก็คือ หน้าฝนนั้นจะมีหมอกตลอดทั้งวัน ในบางวันก็อาจจะมีเซอร์ไพรส์ได้เจอกับทะเลหมอกที่สวยงามค่ะ และอากาศข้างบนนี้ค่อนข้างเย็น ถ้าใครขึ้นมาเที่ยวที่นี่แนะนำให้พกเสื้อแขนยาวมากันไว้สักนิดนึงก็ดีนะคะ แต่ถ้าเป็นหน้าหนาวแล้วก็พกเสื้อกันหนาวอย่างหนามาเลยค่ะ ขากลับอย่าลืมอุดหนุนซื้อของฝากติดไม้ติดมือกลับบ้านนะคะ ส่วนมากจะเป็นผักสดผลไม้สด พืชเมืองหนาวกะหล่ำปลีสตรอเบอรี่และผลิตภัณฑ์งานแฮนด์เมดฝีมือชาวเขา มีให้เลือกช็อปเยอะแยะเลยค่ะ อ๋อสำหรับท่านที่ชื่นชอบกะหล่ำปี ไม่ว่าจะซื้อไปทานหรือมาชมไร่กะหล่ำปี เพื่อไม่เป็นการผิดหวังค่ะ สามารถมาได้2ช่วง ช่วงที่1คือ กลางเดือนพฤษภาคมถึงกรกฎาคม และช่วงที่2เดือนตุลาคมถึงกลางเดือนธันวาคมค่ะ สำหรับการเดินทางใช้เส้นทางด้านอำเภอนครไทย จังหวัดพิษณุโลก ผ่านอุทยานแห่งชาติภูหินร่องกล้า เลยที่ทำการอุทยานมาประมาณ 24 กิโลเมตร จะถึงภูทับเบิก หากขับรถต่อไปมาบรรจบกับเส้นทางที่จะลงไปยังอำเภอหล่มเก่า จังหวัดเพชรบูรณ์ค่ะ ขอบคุณการเดินทางที่ทำให้เราเจอมิตรภาพดีๆ การเดินทางบางครั้ง แม้ปลายทางมันไกล กว่าจะถึงปลายทางมันเหนื่อย แต่มันก็คุ้มค่าค่ะ ความสุขที่ได้จากการออกเดินทาง มันไม่ใช่จุดหมายปลายทาง ระหว่างทางยังมีอะไรที่เราไม่รู้อยู่อีกเยอะ โดยเฉพาะประสบการณ์ใหม่ๆที่เข้ามาในขณะที่ใจได้หยุดพัก และคิดทบทวนเรื่องราวต่างๆที่เข้ามาในชีวิต อาจทำให้พบกับความฝัน มีแรงบันดาลใจ ระหว่างที่เรากำลังเดินทางก็ได้ค่ะ ออกมาเดินทางกันค่ะ ถึงเวลาแล้วเราจะทำตามความฝันให้กลายเป็นจริงค่ะ อย่าถามเลยค่ะว่าโลกต้องการอะไร แต่จงถามตัวเองว่า อะไรคือสิ่งที่เราทำแล้วมีความสุขค่ะ
หากชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ Sui Thanyarat ด้วยนะคะ ขอบพระคุณค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย